พระเมฆสิทธิ์ถ้าไม่ปอกผิวอะ
อืม
ก็จะเป็นผิวสีเป็นผิวดำมั่ง
อื ม อ่า
แดงมั่ง
อืม
เพราะเมฆสิทธิ์ก็คืออะไร ทองแดง
ใช่
ตะกั่ว
ใช่
ทองคำ
ใช่ สมรวมธาตุ ใหม่ๆยังสู้เมฆสิทธิ์วัดถ้ำไม่ได้เลยทองเยอะ มันสว่างสว่างต่างกันเห็นได้ชัด
ครับ
เยอะมาก
นะ อันนี้เป็นพิมพ์สะดุ้งกลับ
อืม
แล้วเอกลักษณ์พิมพ์คือ ท่านั่งของพระ อันนี้คือนะฮะวัดกลางบางแก้วแบบไม่ต้องสงสัย
อืม ใช่ชัดเจน
อ่ะอันนี้คือเมฆสิทธิ์
อือหือมาละ
ดูง่ายเข้าใจง่ายดี การจะเทให้เป็นเมฆสิทธิ์เนี่ย อ่ะเมฆสิทธิ์ยุคใหม่ คุณเห็นไหม นี่คือเมฆสิทธิ์ยุคใหม่
อืม มาแล้วเมฆสิทธิ์ของฉัน
ครับ เมฆสิทธิ์ยุคใหม่แบบนี้คุณจะนึกถึงอะไรปิดตายันยุ่งปู่หลิว
อ่าปูหลิวปี34
อันเนี้ยปู่ดีวัดพระรูป
อืม
เห็นไหม ต่างกันไหม นี่ปู่ดีวัดพระรูป
อืม
เห็นไหมครับเมฆสิทธิ์ ยุคใหม่กับเมฆสิทธิ์ โบราณความเก่าต่างกันไหม นี่ยังมีแล้วเมฆสิทธิ์ยุคใหม่เนี่ย เปรียบเทียบได้กับอะไร คุณดูดิปู่หลิววันก่อนยังยุ่งห้าไหมไม่รู้นี่
อืม
วัดอนง
อือหือ
ย้อนยุค
อืม
เหมือนกันไหม
เหมือน เขียว อืม
เห็นไหมซึ่งถ้าเป็นเมฆสิทธิ์ยุคเก่า ต่างกันไหม
ขวามือออกเหลือง
แล้วก็ยัง สดไม่แห้ง
ต่างเลยครับ
ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้ว เพื่อนๆก็จะรู้ว่าเมฆสิทธิ์ไม่ใช่เรื่องยากเลย และอันเนี้ยเห็นปะ พระเมฆสิทธิ์ถ้าไม่ปอกผิวอะ
อืม
ก็จะเป็นผิวสีเป็นผิวดำมั่ง
อืม อ่า
แดงมั่ง
อืม
เพราะเมฆสิทธิ์ก็คืออะไร ทองแดง
ใช่
ตะกั่ว
ใช่
ทองคำ
ใช่ สมรวมธาตุ ใหม่ๆยังสู้เมฆสิทธิ์วัดถ้ำไม่ได้เลยทองเยอะ มันสว่างสว่างต่างกันเห็นได้ชัด
ครับ
โอ้โหเขียว คลาสสิกมากเลย
สุดๆล่ะ แล้ววัดอะไรอ่ะ
อืม
คืออันเนี้ยเข้าใจง่ายนะเพราะอะไร เพราะพิมพ์พระพุทธรัศมีเนี่ย
ใช่
ก็คือวัดอนงค์อยู่แล้วครับ
ใช่
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆสำหรับ เมฆสิทธิ์ วัดอนงค์วัตถุมงคลคนรวยครับ แล้วก็ไม่ได้เจอง่ายๆผมเทียบเลยเมฆสิทธิ์วัดอนงค์ ทำไมเขาซื้อเป็นล้านก็เขาคิดได้ไงเต่าปุหลิวนวะก็จะล้านอยู่แล้วเขาคิดได้ไงว่าเหรียญทองคำปู่ทิมวัดละหารไร่ก็เป็นล้าน
จริงพี่
เขาเทียบได้ไงเพราะหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกก็เป็นล้านไง
ใช่
เขาก็เทียบได้ว่า นะฮะเมฆสิทธิ์ของวัดอนงค์เนี่ยถ้าราคาล้านเนี่ยเหมือนกันเขาก็กล้าซื้อ คุณของเมฆสิทธิ์คือ นะฮะเป็นการ ผสมผสานหัวใจธาตุต่างๆแล้วเสกด้วยคาถา ไปและกลับ มีอิทธิฤทธิ์ในการ นะฮะ กลับดวง ค้ำดวง เขาเรียกว่าสุดยอดของวัตถุมงคล ไม่ว่าใครจะทำของใส่คุณไม่ว่าคุณเคลื่อนไปชันษาปีนี้เพื่อนคุณตกปีชง คุณตกเคราะห์ร้ายราหูกินอะไรแล้วแต่แต่ถ้ามีเมฆสิทธิ์แขวนในคอ ดวงร้ายๆสิ่งร้ายๆต่างๆจะไม่สามารถทำอะไรคนที่มี เมฆสิทธิ์แขวนคออยู่ได้ เขาเรียกเป็นของวิเศษ ซึ่งแน่นอนครับในสมัยก่อนเนี่ยต้องผสมทองคำแท้
อืม
แล้วทองคำแท้แพงมากเขาบอกในสมัยก่อนชาวนาตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายยังไม่เคยเห็นเลยว่าทองคำหน้าตามันเป็นยังไง
อืม
ทำไมพระเมฆสิทธิ์จึงทำได้น้อยก็จะไปเอาทองคำจากไหนมาใส่ได้ล่ะครับ
ใช่ พี่ทวีบอกปางซ้อนหากับองค์สรวง
เพราะเอกลักษณ์พิมพ์ นะพระพุทธ นะครับปางซ่อนหานี่คือเป็นของวัดอนงค์อยู่แล้ว เห็นไหมครับ ใครก็อยากได้เมฆสิทธิ์ถามว่าทำไมจึงเป็นวัตถุมงคลคนรวยเพราะเมฆสิทธิ์ด้วยความที่ว่ามีอานุภาพ
อืม
คุณวิเศษและมีจำนวนน้อยมาก เอาว่าปัจจุบันเนี่ยแทบไม่เห็นวัดไหนจะสร้างเมฆสิทธิ์ได้เพราะสูตรนี้ตำรานี้ นะฮะการสะกดธาตุมันยาก
อืม
เขาบอกว่าคนเล่นธาตุ ผ้าขาดไม่รู้ตัวคือถ้าสะกดธาตุไม่ได้ก็วิกลจริตเป็นบ้า
ใช่
เราก็เลยไม่เห็นว่าจะมีวัดไหนสร้างเมฆสิทธิ์กันได้
ปิดเมกะสิทธิ์60,000ครับ
คุณเชื่อไหมเป็นลูกอมอ่ะคุณก็ยังต้องโดนหลายหลายหมื่นเลย
ใช่
นะครับ ฉะนั้นเมฆสิทธิ์องค์นี้2 นาที
2 นาที
ผมขอเขียนราคาใส่มือคุณมีโอกาส ครั้งเดียวนะ ผมบอกว่าใน ทุกวันที่ผมนำมาให้เนี่ย ไม่ได้มีมาบ่อยๆที่ไหนก็ไม่มีหรอกครับเพราะปัจจุบันจะผสมเมกสิทธิ์ออกมาได้ ไม่มีใครผสมได้
2 นาที
เพราะไม่รู้ว่าสูตรเขาเป็นยังไง
พิมพ์เริ่ม
นะฮะคำว่าทำไมเขาจึงเสกแล้วมีอนุภาพศักดิ์สิทธิ์สะกดธาตุได้แล้วเสกคาถาเดินไปข้างหน้านะคนที่จะเสกได้ต้องเสกคาถาไปแล้วกลับได้ เช่นนะโมพุทธายะก็ต้องเสกกลับเป็นยะธาพุทโมนะ ได้ เสกไปแล้วกลับเสกไปแล้วกลับนะฮะกลับคาถาได้นี่คือกลับดวง พลิกชะตาผสมได้แล้วเป็นของวิเศษที่ไม่ว่าเคราะห์ร้ายราหูดวงตกนักสัตว์ทำร้ายพัมพิษจะทำอะไรคนที่มีเมกสิทธิ์แขวนคอไม่ได้เลย
25,000 บาทที่พี่วิบูลย์ครับพี่ประทีปมา 90,000 นะครับอยู่ที่ 90,000 ที่พี่ประทีปนะครับพี่มานะ 80,000 ไม่ทันนะครับ
คุณเชื่อไหมว่าแบบนี้คุณต้องโดนต่ำๆนะ500,000 ถึงล้าน
ถูกต้อง
คุณต้องโดนต่ำๆ500,000 ถึงล้านและเป็นองค์ที่ดูง่ายมากครับ และนี่คือเป็นเอกลักษณ์พิมพ์ของวัดอนงค์ไม่ต้องหนีไปไหนด้วย
พี่นักแขกมา 100,000 ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ
ผมยิ่งมองยิ่งซึ้งนะ
พี่พรปวเรศมา 106,000 พี่เฟื่องไม่ทันนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 106,000 บาท
ผมบอกเลยครับว่าทำไมเมฆสิทธิ์วัดอนงค์ถึงเป็นล้าน แน่นอนครับอย่างที่ผมบอก ไม่มีวัตถุมงคลราคาหลักล้านอะไรในประเทศนี้ที่สามารถจะแสดงอานุภาพกลับดวงคุ้มดวงส่งเสริมดวง
รัก
และ ไม่มีใครสร้างเมฆสิทธิ์ให้ได้ใช้กันแล้ว
ใช่ อยู่ที่ 110,000 แล้วนะครับ
ครับอาจารย์หอมต้องบอกว่าอันนี้คือสวยดูง่าย
อยู่ที่ 110,000 นะครับราคาสุดท้าย พี่หอมบอกเนื้อเขียวสวยจังปีกแมงทับด้วย
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว และถ้าเลยจากวันนี้ไปแล้ว พระองค์นี้ราคาเปลี่ยนทันทีก็เหมือนเมฆสิทธิ์องค์ปิดตาของผม
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับ โหยังเดือด ค่อยๆใส่นะพี่นะงงตาลายหมดแล้ว อยากได้ต้องใส่กระโดดไกลๆครับพี่มนตรี
โอ้โหครับเพื่อนๆ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ประทีปนะครับ 121,000 บาทพี่พนมไม่ทันพี่เฟื่องไม่ทันนะครับ ยินดีด้วยครับพี่วิบูลย์ โอเคโอเคโอเค พี่ทวีหายไปไหนครับ
เห มือนพี่ประทีปรู้หน้าที่นะ รู้ใจผมอะ คือจริงๆถามว่าได้ไหมอะ มันไม่ได้หรอก
ใช่
เพราะว่าเมฆสิทธิ์องค์ละแสนกว่าบาทเนี่ยฮะโอเคพี่ประทีปตัดตลับ นะครับ ทองแขวนท่านให้ผมด้วย
คู่ควรกับพี่ประทีปครับสาธุยินดีด้วยครับ อาจารย์ใจดีกับพี่ประทีปด้วยครับ สุดๆครับพี่ประทีปมือใหญ่ เสียดายแทนอาจารย์เลย
คือเชื่อไหมว่า มันเป็นเรื่องแปลกนะ
อืม
ยิ่งผมไม่ เขาเรียกอะไรยิ่งผม ไม่โลภโมโทสันเกี่ยวกับเงินทองยิ่งไม่เห็นว่าเงินทองมันคือสิ่ง ที่สำคัญที่สุดในชีวิต
อืม
สิ่งดีๆต่างๆหลั่งไหลเข้ามาหาผม
ใช่
แล้วผมก็แบ่งสิ่งนี้ออกไปสู่แฟนเพจ
อืม
ผมถามจริงว่าพระเครื่องในรายการผมทุกคนเนี่ย ราคาเนี่ย มันเป็นราคาที่ถ้าใครเคยเช่าพระที่อยู่แล้วนะ
อืม
มันถูกกว่ามาก
ถูกกว่า
แล้วแท้ดูง่าย
ใช่
มีการรับประกันการันตีบอกข้อมูลให้ดูก่อน ก็ถือว่าท่านอยากให้ผมเป็นสื่อกลางในการส่งผ่าน สู่นักสะสมในแฟนเพจสันขวานหรือคู่บุญคู่บารมีของพระเครื่องแต่ละองค์ผมก็ทำหน้าที่นั้นละกัน ครับพี่หอมอ่ะอันนี้ของพี่ประทีปอ้าวเมฆสิทธิ์วัดพระรูป
อืม
นี่เอาไป 3,000
เอา3,000พี่
เนี่ยปู่ดีวัดพระรูป
ดันยุ่งด้วย
ถ้าไม่เก่งก็เสกเมฆสิทธิ์ไม่ได้
โอ้ใช่
อันนี้เมฆสิทธิ์ของวัดอนงค์ นี่ย้อนยุค อ่ะอันนี้เอา 3,000 อันนี้เอา 8,500 อันนี้วัดอนงค์ตามตำราเขา
พี่โชคดีแจ่มใสปี3,000
อ่ะ 3,000 ปิดตายันยุควัดอนงค์อ่ะไม่ใช่นี่วัดพระรูป
อ่า อ่า
วัดอนงค์เอา 8,000
วัดอนงย้อนยุคเอา8,000 ครับ
ก็เขาก็ต้องทำตามตำราที่มีอยู่วัดอนงค์อ่ะ
โอ้ทำตามตำราอยู่แล้ว
นะครับ ต้องบอกว่า ถ้าคุณหาองค์เป็นแสนเป็นล้านแขวนไม่ได้
อืม
แบบนี้คือเขาทำตามตำราวัดอนงค์
ใช่
วัดพระรูปลูกครับ
พอดีผู้ดีวัดพระลูก8,000
ไปไหนต่อไม่ได้แล้ว พอเป็นเมกสิทธิ์ปุ๊บคือไม่มีอะไรที่จะ ทำให้ไลฟ์วันนี้ไปต่อได้แล้วจริงไหม
ใช่
นะครับ
ปทุมมาศ
ต้องบอกว่า คุณเชื่อไหมว่าพระองค์เนี้ย เอาจริงจากใจนะ
อืม
ห่วงมากกว่าสมเด็จห่วงมากกว่าพระสมเด็จเพราะพระสมเด็จเนี่ยผมได้ผ่านมือเยอะพอสมควร แต่พระกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีก็คือกุเดียวกับมเหสวนเนี่ย
อืม
กุเดียวกับผงสุพรรณเนี่ย
ใช่
เราได้ยินชื่อพระปทุมมาศจะมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่เคยมีโอกาสได้หรอกตัวจริงไม่เคยได้เลย
ใช่
แต่ถามว่าพอเวลามีโอกาสเห็นดูตามความเก่าเนื้อชินเงินแบบนี้เนื้อเดียวกับมเหสวนเนื้อเดียวกับชินราชใบเสมาไม่มีอะไรที่ต้องนั่งสงสัยหยิบปุ๊บก็แท้เลย
ต้นแบบเจ้าสัว
ครับใช่ครับองค์แรกที่เห็นผมก็องค์แรกที่ได้ในชีวิตแต่เข้ามาในมือแล้ว สามารถครอบครองไว้ได้เพราะดูเป็นว่านี่คือนะเนื้อชินเงิน นี่ที่มีอายุเนี่ย500-600 ปีเนี่ย
ให้ด้วยใจครับอาจารย์
ขอบคุณครับพี่เชฟทองรอ เอาว่า ขอโชว์ให้เป็นเกียรติเป็นสีกระไลไปสักพักหนึ่ง อ่ะอันนี้ ก็น่าจะมีองค์เนี้ยที่จะสูสีกับ เมกสิทธิ์ อ้าวที่ไหน ใครตอบถูกแล้วประมูลได้ ลดราคาพระให้ 10%
ใครตอบถูกและประมูลได้ลดราคาพระให้ 10%
ภายใน1 นาที
ภายใน1 นาทีครับ
นี่ใครตอบถูกนะตอบถูกแล้วเดี๋ยวถ้าไปมาประมูลได้แล้วประมูลได้เดี๋ยวลดให้ 10%
ถ้าทายถูกเราก็ประมูลได้ลดให้ 10%
ถ้าไม่ทายประมูลได้ไม่ได้ส่วนลดนะ
ไม่ ป๊อกกล้วย
โอ้พ่อกลวยไม่มีทางเก่าขนาดนี้ครับ
นี่อะไร หลับอ่ะ ปูสุก ปูบุญครับปูแสงวัดมณี วัดชีประเสริฐ พ้องเงินปูสุก มีคนปีขานปูสุก ถ้า มีส่งมาทางไลฟ์ได้ครับผมทักไปอยู่
นี่
ปูสุกครับปูบุญแน่นอน มาที่ปูบุญ
เอาง่ายๆนะครับ ถ้าใครเคยซื้อ นะฮะ ผงยาจุ่มรัก
ปูสุก
ปู่บุญวัดกลางบางแก้วอยู่แล้ว
อ๋อนี่ปูบุญ ปูสุกปูบุญพิมพ์สะดุ้งมันพิมพ์สะดุ้งกลับ
ใช่พอนี้เป็นสะดุ้งกลับ
ส่วนมากเป็นปูบุญ โอ้คนไทยนี่เยอะมาก
นะ อันนี้เป็นพิมพ์สะดุ้งกลับ แล้วเอกลักษณ์พิมพ์คือ ท่านั่งของพระ อันนี้คือนะฮะวัดกลางบางแก้วไม่ต้องสงสัย
ใช่ชัดเจน เย่ตอบถูก โอ้คนตอบปูบุญเยอะนะ
ครับพี่เล็กมังกรทองตอบปู่บุญวชีประเสริฐ
ใช่
เพราะว่าเนื้อคุกลักแบบนี้เป็นเนื้อคุกลักอายุ100 ปีเศษ
พี่เก้ามาเลยพี่เก้า
แต่อันเนี้ยเป็นเนื้อยาจุ่มรัก
โอ้โหครับ
ถ้าเป็นหลวงปู่บุญวัดชีประเสริฐ ใช่ไหมครับเป็นคุกลัก
ใช่ อืม
คุกลักเหมือนพ่อแก้ววัดเครือวัน
อืม
แต่อันนี้เป็นเนื้อยาจุ่มลัก
อืม
ซึ่งเนื้อยาจุ่มลัก เอกลักษณ์ของวัดกลางบางแก้ว
อืม
อันนี้เป็นปางสะดุ้งกลับด้วย
ฟังสะดุ้งกลับด้วย
สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีหลังจาน
อืม4 นาทีนะพี่
พี่เล็ก พลาดไม่ได้นะเพราะเนื้อยา
โอ้โห
จุ่มรักเนี่ย ถ้าจุ่มรักแล้วเนี่ยอีก100 ปี ก็อยู่อย่างเงี้ยอีก200 ปีก็อยู่อย่างเงี้ย ใจหายเหมือนกันนะผงยาผมเนี่ยก็เป็นคนที่ นำผงยามาแบ่งปันแฟนเพจแบบคือ ถ้าผม เก็บทุกเม็ดละเอียดทุกองค์
อืม
ประมูลแบบมีราคาเริ่มต้น
อืม
ผมว่าผมน่าจะ ซื้อบ้านได้อีกหลังนึง ไม่หรอกครับเอาให้ทุกคนมีความสุข ทุกวันนี้ผมก็มีความสุขกับชีวิตผมอยู่ บางคนก็บอกพี่โอ๊ตประมูลทำไมให้ผมไปขายนู่นนี่นั่นก็ได้ผมบอกว่า มันต่างกันนะ แฟนเพจผมอะ มานั่งดูไลฟ์ผมทุกคืน
อืม
แฟนเพจผม คือคนที่ให้กำลังใจผมอยู่กับผมตลอดแฟนเพจผมคือคนที่ให้เกียรติผม ผมขายพระให้เซียนพระไปทำกำไร ผมมั่นใจว่าคุณไม่ให้เกียรติผมเท่ากับแฟนเพจที่ผมที่ให้เกียรติผม
ใช่
ผมไม่ได้คิดว่าแฟนเพจของผมเป็นแค่คนอยู่ใน Facebook แฟนเพจผมทุกท่านคือเพื่อนจริงๆที่อยู่ต่างพื้นที่และใช้ช่องทางออนไลน์ในการเข้ามาเจอกัน
อืม
มันเหมือนตัวอย่างเดี๋ยวผมให้ประมูลอยู่แล้วครับองค์นี้เป็นรายการสุดท้ายปางสะดุ้งกลับนะเนื้อผงยาจินดามณีปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ในสมัยก่อนการเดินสนามพระนะ
อืม
เวลาได้พระมามีคนถามเท่าไหร่เท่าไหร่ บอกเอา 12,000
อืม
10,000ได้ไหมไม่ขายให้แต่พระองค์นั้นไปอยู่กับเซียนอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็เขาก็ไปถามว่าซื้อมาเท่าไหร่
อืม
เขาบอกเนี่ยซื้อมา10,000ไอ้คนนั้นก็จะเดินมาด่า ผมหรือด่าใครที่ผมว่า
อืม
เราก็ต่อ10,000เท่ากันทำไมไม่ขายเรา
อ่า
เราเห็นก่อนด้วยต่อเท่ากันทำไมขายคนนั้นคิดว่าเราไม่มีตังค์หรือไง
อ่านั่น
ผมสวนทันทีเลย
อืม
เขาซื้อพระผมทุกองค์แต่คุณน่ะ
อืม
ซื้อพระผมแค่องค์เดียว
ใช่นั่นนะพี่
ฉะนั้นผมขายพระให้เขาเพราะเขาซื้อขายพระกับผมตลอด
อืม
ไม่ใช่แค่ซื้อองค์เดียวแล้วแยกย้าย
อืม
ฉะนั้นพระเครื่องทุกองค์ เวลาคนที่มาเห็นแล้วขอซื้อผมอ่ะ ผมไม่ขายข้างนอกผมนำมาผ่านไลฟ์สด
อืม
เพราะว่า ลูกค้าในไลฟ์สดผมทุกคนคือคนที่ นะ อยู่กับผมตลอด รักและให้เกียรติกัน แค่นั้นเองครับ อีกในหนึ่ง นะครับพระเครื่องอ่ะผมอยากมาแบ่งปันผ่านและสดเพราะมันจะไปอยู่ใน YouTube มันจะเป็นองค์ดารา ผมขายพระให้เซียนเซียนกับผมรู้กันสองคนผมขายพระผ่านรายการคนหลายๆร้อยคนได้เห็น คนดูย้อนหลังอีกเป็นหมื่นคนได้เห็นได้รู้จักพระเครื่องผมว่าคุณประโยชน์มันมากกว่า เซียนคนไหนที่เห็นพระผมแล้วอยากจะซื้อใครปิดไปคุณก็ไปแอดหาเขาเลย โอเคนะครับ และการสุดท้ายของค่ำคืนนี้สำหรับนะฮะพระผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลังจานด้วย
FC เลยครับพี่
หลังจานอ่ะโอเคครับองค์นี้
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
อ่ะเนื้อยาจินดามณีหลวงปู่บุญคุณต้องโดนกันหลักแสนอยู่แล้ว
ใช่
ไม่มีเซียนพระคนไหนในประเทศนี้นะนำผงยาจินดามณีปู่บุญมาแบ่งให้คุณราคาใส่กันชื่อครับปู่บุญก็ต้องมีราคาเริ่มต้น
ใช่ 10,000 บาทที่พี่สุทินนะครับ
เสียดายตังค์ไม่ได้พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว นะ ก็ปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วยิ่งเป็นพิมพ์ signature นะคือพิมพ์สะดุ้งกลับร้ายกลายเป็นดี
มา 45,000 แล้วนะครับตอนนี้
ผมบอกเลย 45,000 คุณยังซื้อหน้าดินไม่ได้เลย
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ตัวผมเองยังต้องซื้อองค์ละ600,000สมัยก่อนเสร็จลงสะดุ้งกลับอะ
ใช่
ลีลาหนังตะลุงไม่เคยมีโอกาสได้ซื้อในชีวิตในอดีต นะครับ
มา 46,000 แล้วนะครับ
คุณไปถามคุณทอมไมทอมเนี่ยคุณทอมซื้อองค์หนึ่งอะตอนนั้นอะ700,000 ฟา นะครับต้องนึกถึงพี่นิมิตเลยถ้าคนชอบเก็บบุญพี่ทวีก็มีปู่บุญองค์ที่ ฝังตะกรุด เนื้อยาจินดามณีเป็นพระที่เข้าใจง่าย แล้วยิ่งเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับด้วยพิเศษตรงพิมพ์สะดุ้งกลับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ ครับพี่บทบางรักใสๆนี่ฮะ
มา 47,000 ที่พี่พัชรพลครับ
พี่น้องเอ้ยเนื้อยาจินดามณีจะมาใส่กันอยู่หลักพันมันก็ไม่ได้พากันแล้วนะเอ้ย หลักหมื่นก็น่าจะไม่ได้พากันแล้วนะ แล้วองค์นี้หลังจานด้วย
พี่หอมมนุษย์มีไฟมา 47,800
ครับ ยังซื้อเนื้อดินไม่ได้เลยครับ
พี่พรปวเรศมา 50,000
ต้องบอกว่ายิ่งเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับด้วย
โอ้โห ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 50,000 นะครับ
ยิ่งเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับด้วย
โอ้โห
แล้วต้องบอกว่าอันนี้เป็นสะดุ้งกลับเนื้อยาจินดามณีจุ่มรักด้วย
ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่หอมมนุษย์มีไฟ 50,800 นะครับ
ต้องบอกว่า50,000 กว่าบาทนี้เนื้อดินบูนยังซื้อไม่ได้เจ้าสัวสองยังซื้อไม่ได้เลยเอา
พี่เล็กมังกรทองมา 52,200
เสียดายตังค์ไม่ได้พาครับ
พี่กัปตันทวรมา 53,000 บาทครับ
พระอาจารย์หอมทันนะแต่ตัวเลขไม่ทันพี่กัปตันทวรโอ้โห
แข่งกัน100 เดียว
พี่เล็กมังกรทอง 54,300 ไม่ทัน
ไม่ทันครับ
54,100 พี่กัปตันทวรพิมพ์สะดุ้งกลับแล้วต้องบอกว่านะอันเนี้ย นะ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นพิมพ์รัศมีด้วยนะ
ครับ
แล้วหลังจานด้วยนะ
ใช่
เอาง่ายๆนะราคาหลักหมื่นเนี่ยปกโพจานเลข6เนี่ยยังองเป็นแสนถ้าเนื้อยาอย่างเดียวไม่จานก็ว่าไปอย่าง นี่เนื้อยาแล้วจาน ราคาหลักหมื่นที่บอกว่าไม่สามารถจะหาที่ไหนได้ ก็ นะฮะ ขอให้ อานุภาพของพระเครื่อง นะครับความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอำนวยให้ผู้ครอบครองนะ ได้ประสบผลสำเร็จดังที่ตั้งใจทุกประการสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ